สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นสวนดอกคุณนายตื่นสายอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านเราสะสมดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบนี้มีเป็นร้อยสีเลยนะคะ สะสมเอาไว้สำหรับตัดขายกิ่งพันธุ์ค่ะ กิ่งพันธุ์คุณนายตื่นสายนี่เขาเดินทางได้นะคะ ตัดใส่กล่องแล้วก็ส่งไปนะคะ เมื่อผู้รับได้รับ ก็สามารถนำมาปลูกต่อได้เลยค่ะ วิธีปลูกก็คือการเด็ดกิ่งนะคะ เป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็ปัก ปักลงดินค่ะ เลือกพื้นที่ปลูกที่แดดจัดนะคะ รดน้ำทุกเช้าเขาก็เจริญเติบโตค่ะ สนใจปลูกดอกคุณนายตื่นสายเหมือนกันนะคะ ทักกันเข้ามานะคะ มีวิธีปลูกแนะนำให้ค่ะ กิ่งพันธุ์ดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบนี้มีเป็นร้อยสีแบบนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะคะ ถ้าเจอยุ่งแล้วแปลว่า เจอสวนดอกคุณนายตื่นสายที่มีสีดอกคุณนายตื่นสายเยอะมากๆแล้วล่ะค่ะ จะเป็นทูโทนเหลืองแดงเหลืองขาวนะคะ บานเย็นเหลืองขาวบานเย็นเหลืออะไรแล้วแต่เนี่ย มาตามหากันได้ที่นี่เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าต้องการเลือกสีเองนะคะ เราขายสีละสิบกิ่ง สีละสิบกิ่งยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเลือกสีเองก็ทักกันเข้ามานะคะ ขอแคตตาล็อกได้เลยนะคะ ขายสีละยี่สิบบาท เราตัดให้สีละสิบกิ่ง ค่าส่งต่างหากนะคะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท สมมุติว่าถ้าไม่เลือกสีนะคะ ให้ยุ่งตัดให้เลยนะคะ ยุ่งจะตัดสีละสามกิ่ง สีละสามกิ่ง สมมุติถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ย สามสิบสี สีละสามกิ่งก็เก้าสิบกิ่ง เก้าสิบกิ่งราคาสองร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งค่ะ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่มากหน่อยก็ซื้อชุดกลางนะคะ ชุดกลางเนี่ยห้าสิบสี ตัดให้ร้อยห้าสิบกิ่งนะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่ง คุณนายตื่นสายที่บ้านเรานี่มีเป็นร้อยสีค่ะ นี่นะคะ แปลงตรงนี้นะคะที่เห็นถ่ายอยู่นี่นะคะ แล้วก็นู่น ตรงโน้นนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือก็คุณนายตื่นสาย ทางฝั่งขวามือหลังร่มนี่ก็คุณนายตื่นสายนะคะ มีเป็นร้อยสีค่ะ สมมุติถ้าสั่งร้อยสีนะคะ เราตัดให้สามร้อยกิ่งนะคะ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่ง สามร้อยกิ่งนี่ตัดสีละสามกิ่ง สามกิ่ง สามกิ่งนะคะ รวมกันไปไม่แยกสีนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้แยกสี ยุ่งตัดสีละสิบกิ่งนะคะ จะสามสิบสีก็สามร้อยกิ่งนะคะ จะห้าสิบสีก็ห้าร้อยกิ่งนะคะ ถ้าสั่งร้อยสีก็พันกิ่ง พันกิ่งราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ เนาะ ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ กิ่งพันธุ์เนี้ยเราส่งได้ทั่วไทย รับไปแล้วสามารถนำไปปลูกต่อได้สบายมากไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้าไปในข้อความเพจได้เลย หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ถ้าสมมุติว่าจะแอดไลน์ก็ใส่เครื่องหมาย at sign นะคะ ใส่ Y U N G ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ นะคะ แล้วกดเพิ่มเพื่อน ก็ไปเจอกับยุ่งในไลน์นะคะ จะได้ส่งวิธีปลูกให้นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ